สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับรอยยานนาวานะครับโอ้โหไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะ นอนนึกอยู่ว่าเห็นเขามีเรื่องเล่ากันเยอะแหละเราก็เลยอยากจะเล่าบ้างนะ ที่เขาบอกว่าข้างในเนี่ย มีทุกอย่าง ไม่มีอย่างเดียวคือผู้หญิง มันก็เรื่องจริงนะมันไม่มีอย่างเดียวคือผู้หญิงแต่มันไม่เกินความสามารถพวกเราหรอกบอกให้เลยนะมันไม่เกินความสามารถพวกเราแม้กระทั่ง จิมกระป๋อง ก็เอาเข้าไปแล้วนะเอาเข้าไปแล้วโอ้โหจู่โจมเข้ามาเกมเลย ใช่ไหมจู่โจมเข้ามาเกมเอาเข้าแบบถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นนะแบบเป็นกระป๋องเนี่ยเอาเข้าไปแล้วครับแล้วก็เป็นตัวเลยนะมีช่วงล่างนะเอาเข้าไปแล้วครับ แล้วก็ใช้งานได้แล้วด้วยนะและอีกอย่างหนึ่งคือ เกมวันนั้นจู่โจมเข้าโอ้โห แล้วก็มีเจ๊นี่เขาเป็นชุดดำ เขาถามเลยเขามาบ่อยไงจนเขารู้จักไงเขามาบ่อยเขารู้จักเขาแบบ นี่อะไรอ่ะ เขาเข้าไปจู่โจมเขาถามนี่อะไรเราคิดว่ายังไงก็ไม่เกมยังไงมันก็ไม่รู้จักหรอกว่ามันคืออะไรเขาถามว่านี่อะไร เราก็บอกว่าอย่าให้ผมพูดเลยเขาบอกถามว่านี่อะไรแม่งขึ้นเสียงกับเราเลยดิถามว่านี่อะไร เราก็บอกว่าก็เหมือนของพี่อ่ะ ใช่ไหมเหมือนของพี่แหละ มันก็ถามอะไรมันคืออะไรมันก็หยิบออกมาเปิดฝากระป๋องออกมาเลย เปิดเลยเขย่าลงมามันก็จับมันนิ่มๆอ่ะมันเป็นซิลิโคนไงมันนิ่มๆอะไรเงี้ย ปุ๊บเขาก็ถามอีกว่านี่อะไรเราก็บอกว่าเหมือนของพี่แหละใช่ไหมแม่งแบบว่านี่มันคืออะไรพอเราก็พูดไปจิ๋มกระป๋องแค่นั้นอ่ะโอ้โหเชื่อไหม แม่ง เอาฟางทิ้งกับพื้นเลยอ่ะแม่งแบบอีมันเรียกเราว่าอีเลาะเลยนะมันบอกอีเลาะมึงอะไรมึงเนี่ยอะไรเงี้ยเราเฮ้ยขนาดนี้เลยวะทำไมมันต้องอายขนาดนี้วะแต่ตอนที่เข้ามาเนี่ยมันจับแก้ผ้าหมดเลยนะผู้ชาย นะแล้วเขาเป็นผู้หญิงด้วย นะเป็นชุดดำชุดผู้หญิงด้วย มันจับแก้ผ้าหมดเลยเด็กแล้วไม่เห็นเหรอถามหน่อยไม่เห็นเหรอแล้วที่อย่างนี้ทำเป็นอายใช่ไหมเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่านะครับเขาบอกว่า มีทุกอย่างแต่ไม่มีผู้หญิงมันก็เรื่องจริงเข้าใจปะแต่ถ้าไปแดนหนึ่งเนี่ยแม่งอย่างกับผู้หญิงเลยนะเพราะมันผ่ามาหมดแล้วเข้าใจปะหลายๆคนเลยนะแม่งผ่ามาหมดแล้ว บางคนแม่งสวยกว่าผู้หญิงอีกข้างในนี่บางคนแม่งสวยกว่าผู้หญิงอีกแต่ไม่ต้องเข้าไปนะข้างนอกเนี่ยผู้หญิงมีเยอะแยะไม่ต้องไปสนใจว่าจะสวยหรือไม่สวยบอกให้เลยว่าข้างในเนี่ย ก็มีเข้าใจไหมก็มีแต่ว่ามันเป็นของเขาเรียกว่าอะไรอะของพวกเซ็กทอยพวกอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็มีอยู่นะบางคนเขาก็ทำกันเองเลยนะบางคนก็ทำจิ๋มเกาหลีอย่างเงี้ยนะมีจิ๋มเกาหลีด้วยมีอะไรโอ้โหแม่งแน่นอนนะข้างในแต่อยู่ข้างนอกสบายที่สุดแล้วนะจะไปหาใครก็ได้จะเจอใครก็ได้ของจริงครับนะข้างในของปลอมเอาเป็นว่าวันนี้ ไปก่อนครับสวัสดีครับ